บุกป่าอาถรรพ์กับพรานเขียวภาคสอง ตอน ตามรอยพรานเขียวจากภาคที่แล้วเจ้าเผือกเด็กหนุ่มที่อยากเที่ยวป่า ขอเข้าป่าไปกับพรานเขียว เลยต้องเผชิญกับสิงสาราสัตว์และภูตผีมากมาย ดีที่ยังได้พรานเสาและทิดทิ้งเข้าป่ามาสมทบและช่วยเหลือกัน แต่ก็ต้องบุกป่าฝ่าฟันจนออกมาจากป่าอาถรรพ์แห่งนั้นได้อย่างปลอดภัย พรานเขียวหันไปถามไอ้เผือก เฮ้ยไอ้เผือก feedback จากคนฟังตอนที่แล้วเป็นยังไงบ้างวะ ไอ้เผือกหันควับ แหม พ่อพรานเขียวเล่นภาษาปากีสเชียวนะพ่อโอ้โห ที่ผ่านมานะ มีแต่คนรำคาญฉันทั้งนั้นเลยพ่อพรานเขียว อยากให้ฉันถูกเสือกัดตายบ้างละ อยากจะถีบฉันตกจากต้นไม้บ้างละ มีแต่คนรำคาญฉันทั้งนั้นเลย แต่ก็ยังดีนะพ่อพรานเขียว ที่ยังมีอีกหลายคนเขามาเป็น เอฟ ซี ของฉันด้วย เขาเรียกร้องมาด้วยว่าอยากให้มีภาคสองไวๆฉันเลยไปคุยกับนายหัว ว่าให้เขียนภาคสองไวๆหน่อยเพราะมีคนเขารอติดตามฉันอยู่ นายหัวเขาก็บอกว่าที่ทิ้งเวลาไปเป็นปีน่ะเพราะว่ากลัวพรานเขียวจะเหนื่อยอะ แล้วพรานเขียวก็หันมาทางทิดทิ้ง เออไอ้ทิ้ง แล้วเองเป็นยังไงบ้างล่ะ ทิดทิ้งหันมาตอบพรานเขียวแล้วยิ้มแย่ๆฉันเองก็แทบจะแย่เลยล่ะพรานเขียวพรานเสาหันมาทางไอ้เผือกแล้วพูดขึ้นว่า เออไอ้เผือก ข้าวที่แล้วนั่นน่ะเข้าป่า เอ็งก็เริ่มเก่งแล้วนี่ว่า เอ็งจะลองเข้าป่าอีกสักรอบไหมล่ะ <laughs> เออฉันฉันเองก็ยังกลัวๆอยู่เลยนะครับพรานเสา พรานเขียวหันมาหาทุกคนแล้วพูดขึ้นว่า เออพวกเอง ในหัวก็ถามว่า ภาคสองเนี่ย เราจะไปลุยป่าที่ไหนกันดีวะ ไอ้เผือกหันหน้ามาทำคิ้วขมวดแล้วพูดขึ้นว่า จะเอาเราไปเดินป่าอีกแล้วเหรอ ฉันเองก็ยังกลัวอยู่เลยนะ แต่ถ้าคนฟังยังชอบฉันอยู่ยังอยากติดตามฉันอยู่ เรื่องป่าอาถรรพ์กับพรานเขียวเนี่ยฉันเองก็จะไปลุยอีกสักรอบหนึ่งนะแต่ รอบเนี้ยฉันขอเอาน้องกระรอกไปด้วยได้ไหมอะเพราะพรานเขียว พรานเขียวหันมาทำหน้าขลึมแล้วพูดขึ้นว่า เอาเอาได้ที่เชียวนะไอ้เผือก คราวนี้ระวังจะไม่ได้ออกจากป่านะเองนะนะฮึ ไอ้เผือกทำหน้าละห้อย แหมพ่อพรานฉันก็พูดไปอย่างนั้นเองแหละเผื่อนายหัวจะช่วยให้ฉันได้สมหวังบ้าง <laughs> พรานเขียวหันควับ เดี๋ยวปัดเหนียวเลยนี่ไอ้เผือก เอ็งนี่ชักจะเอาใหญ่แล้วนะ อย่ามายุ่งกับแก้วตาดวงใจของข้านะเผือกสมชื่อจริงๆเลยเอ็งเนี่ย อย่าลืมนะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามพี่ชบาแก้วใหม่ อย่าลืมกลับไปฟังภาคแรกนะครับหรือไปฟังพี่ชบาแก้วเล่าในช่อง YouTube หรือว่า TikTok ก็ได้นะครับเขาเล่าเอาไว้น่าฟังเชียวละ เอาเอาคุยกันเลยเถิดเสียเวลาข้าหมด ข้าว่าจะไปหมู่บ้านลอซูสักหน่อย พวกเองจะไปกับข้าหรือเปล่าล่ะ เผือกรีบหันไปเผือกทันที ไปทำไมล่ะครับพ่อพรานเขียว แล้วกระรอกไปด้วยหรือเปล่าครับ <laughs> พรานเขียวทำท่าจะยกเท้าขึ้นมายันไอ้เผือก เดี๋ยวกูก็ยันโครมไปนู่นเลยไอ้เผือกไอ้ห่านี่เผือกจริงๆเลยนะเองเนี่ย ก็แบบนี้ไงล่ะคนฟังถึงอยากจะถีบเองสักปาบสองปาบนะนะ แหม ฉันก็ถามด้วยความเป็นห่วงนะครับพ่อพรานเผื่อไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนน้องกระรอกฉันจะได้ไปอยู่เป็นแฟนเอ้ยเป็นเพื่อนนะครับ <laughs> พรานเขียวหันมาทำหน้าดุ ยังยังเอ็งยังไม่หยุดอีกเหรอวะไอ้เผือกเดี๋ยวเธอเองวอนโดนบาทาข้าซะแล้วไหมล่ะ พรานเสาหันมาหาพรานเขียว นี่พรานเขียวว่าแต่ พรานเขียวจะไปทำไมล่ะที่หมู่บ้านลอซูนั่นน่ะ พรานเขียวยกมือจับยามสามตาแล้วก็พูดขึ้นว่า ข้าว่าจะไปเยี่ยมเพื่อนข้าเสียหน่อย ข้ารู้สึกมันแหม่งแม่งยังไงก็ไม่รู้ว่าพรานเสา พรานเสาเห็นสีหน้าของพรานเขียวเปลี่ยนไป เลยรีบถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พรานเขียวหันมาตอบด้วยน้ำเสียงเบาๆว่า เฮ้อมันเป็นลางสังหรณ์ของข้าว่าพรานเสา ลางสังหรณ์มันบอกข้าว่าที่หมู่บ้านลอซูจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นละสิ ยิ่งเมื่อคืนข้าฝันว่า เพื่อนข้าเดินมาเรียกข้าที่หน้าบ้าน พอข้าเดินออกไปหา เพื่อนข้าหัวเราะแล้วก็เดินหันหลังหายไปเลยว่า โบราณเขาว่า ฝันว่าหัวเราะ มักจะเป็นลางบอกเหตุว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีสิวะพรานเสา แล้วในขณะที่ทุกคนกำลังคุยกันอยู่นั้น พรานก็มีเสียงเรียกดังขึ้นมาจากหน้าบ้านของพรานเขียว ลุงพรานเขียวลุงพรานลุงพรานเขียวพรานเขียวส่งเสียงขานออกไป ใครวะมาเรียกข้า นี่มันพลบค่ำแล้วนะโว้ย มันมีอะไรรีบร้อนขนาดนั้นเลยเหรอวะ นี่ฉันเองลุงพรานเขียว ฉันเอง พรานเขียวยิ่งทำหน้าสงสัยหนักขึ้น ไอ้ฉันเองน่ะนะมันเป็นใครวะ มันหมูหมากาไก่ลูกเต้าเหล่าใครวะ ฉันฉันไอ้สันครับลุงพรานเขียว อ้าวไอ้สันไอ้สันขวานนี่เองเอ้าว่ายังไงล่ะมาซะพลบค่ำเลย อุ้ย ไอ้ไอ้สันก็พอครับเออไม่ต้องไอ้สันขวานครับลุงพรานเขียว เออเออไม่มีก็ไม่มีไอ้สันขวาน เอ้ยลุงพรานเขียวก็นะ อ้าวอ้าวว่าแต่เองกับข้าจะตะโกนคุยกันอย่างนี้เหรอวะ ไม่คิดจะขึ้นมาคุยกับข้าบนบ้านหรือยังไงไอ้สันขวาน เออเออลุงพรานเขียวลงมาดูหมาให้ฉันหน่อยฉันกลัวหมาจะกัดฉันนะลุงพราน ทำไมต้องให้ข้าไปดูหมาด้วยวะไอ้สันขวาน ข้าก็ดูหมามันทุกวันอยู่แล้วนี่วะเฮ้ออะไรของเอง แหม ลุงพรานเขียวเดี๋ยวนี้เฟี้ยวใหญ่เลยนะตั้งแต่มีคนติดตามพรานเขียวเยอะเนี่ยเล่นตัวเล่นมุกเยอะเชียว พรานเขียวหันควับ เอ้าเอ้าเอ็งเอ็งเอายังไง รีบขึ้นบ้านข้ามาสักทีสิวะ พรานเสาหันมาถาม เอาไอ้สันไปยังไงมายังไงล่ะถึงได้มาที่นี่นะ โอ้ฉันฉันมีเรื่องมาบอกพรานเขียวครับ พรานเสารีบสำทับขึ้น เล่าไวๆสิวะไอ้สันขวาน ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันมีเรื่องอะไร เอ็งได้รีบร้อนอะไรขนาดนี้ โอ้ยฉันเหนื่อยเป็นหมาหอบแดดจะตายแล้วลุงพราน ขอฉันพักเดี๋ยวนะ ไว้ต่อตอนที่สองดีกว่านะ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง <laughs> อย่าลืมติดตามฟังผลงานบุกป่าอาถรรพ์กับพรานเขียวภาคสองนะคะ ฝากผลงานด้วยค่ะอ้อ แล้วอย่าลืมติดตามเรื่องเล่าจากนายหัวด้วยนะคะ เจ้าของเรื่องนี้เลยล่ะค่ะ อย่าฟังแต่เสียงพี่ชบาแก้วเล่าอย่างเดียวนะ ไปอ่านได้ในเรื่องเล่าจากนายหัว เดี๋ยวมาต่อตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย